ก็สวัสดีครับ คู่ที่2สายแม่เป็น 06P 06P ก็เป็นอันธพาลบวก เยียแสนนะครับผมเป็นสีเยียนะครับ แต่งอนแจ้หน่อยนึงนะครับผม โอเคก็ บอกตำหนิก่อนนะนิ้วเขาเก นิดนึงแต่ไม่น่ามี ผล ต่อการแข่งขันนะครับก็ สีเยียสวยงามนะครับ อันธพาลบวกเยียแสนบวกเพชรมณีนะครับ นี่นะครับผม ก็เลือกตัวสวยที่สุดมาให้พวกพี่ๆแล้วล่ะนะครับ ก็ใครสนใจก็แจ้งมาสำหรับคู่ที่2นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมตัวเมียกัน นะครับเดี๋ยวดูแข้งก่อนหน่อย นี่นะครับผมเดี๋ยวไปชมตัวเมียกันครับผม ทุลักทุเลนิดนึงนะครับคนเดียวนะครับลูกน้องกลับหมดแล้ว ก็ ตัวเมียนะครับผม นี่เลยนะครับ สวยตัวเมียสีเหมือนแม่เขานะครับอ่ะ ชม ในส่วนของ ข้อขานะครับผม คู่ละ3เท่านะครับไม่รวมเดินทางนะครับเป็นปอวุฒ100นะครับเป็นลูกเจ้าเพชรมณีบวก06P ก็คืออันธพาลบวก เยียแสนนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ ก็ใครสนใจแจ้งมานะครับสวัสดีครับ